อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปขับรถเที่ยวกันนะฮะ อ่ากลุ่มมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์นะครับราชบุรีนะครับ พอดีเรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้เพื่อนทักมาใน inbox Facebook นะครับว่าจะชวนไปขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าที่ไหน อันนี้นัดรวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันปตทด้านหน้านะครับ เราไปเจอกับพรรคพวกเราดีกว่าแล้วก็มารู้ว่าเราจะไปไหนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครมากันหรือยังนะครับ หรือว่าจะตื่นเต้น อ่ากว่าใครเพื่อนเลยมาคนแรกอ้าว นัดกันยังไงวะเนี่ยไม่เจอรถสักคันเลย ยังไม่มีใครมานะฮะอ๋อมีมาแล้วนะครับสองคันนะฮะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันก่อน เพิ่งจะมากันสองคันนะฮะ ไม่รู้ว่าทริปนี้จะมีทั้งหมดกี่คันนะฮะที่เห็นมารอนี่เพิ่งจะมีมาสองคันนะครับ เขานัดกันเท่าไหร่วะเก้าโมงหรือว่าเราฟังผิดวะ หรือว่าเขานัด กันช้ากว่านั้นวะ เก้าห้าเต็มถังจ้ะ เดี๋ยวไป สวัสดีพี่ๆเขาหน่อยไม่รู้ว่าใครบ้างนะ รู้จักอยู่ไม่กี่คนนะครับเดี๋ยวทำความรู้จักกันครั้งแรกวันนี้เลย โอ้ยรถสวยจังเลยนี่รุ่นอะไรครับพี่
ดีดไกด์ครับผม
ดีดไกด์นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตามไปด้วยนะ
ได้ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยคนนึงครับ
ไปด้วยกันพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อแหลมครับพี่
ครับผมต้องครับต้อง
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่ต้องครับ
ครับผม
สวัสดีพี่อีทด้วยครับสวัสดีพี่อีทครับครับผมอันนี้ถ่ายคลิปได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ออกสื่อได้นะ
ได้ครับ
คันนี้เมียรู้แล้ว
เมียรู้ครับ
เมียรู้นะ อันนี้น่าจะเป็นเลิกนะครับเพื่อนกันนี่แหละครับ ขึ้นนะ เหมาะเหมาะสมกับ สรีระร่างกายคนขับมากๆนะฮะรถคันใหญ่ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  เฮ้ยพี่อันนี้รุ่นอะไรครับพี่ โอลิสนะ สวยเลยยังใหญ่เลยอ๋อฮะใหญ่นะครับของผมดูเล็กไปเลยนะขี่คันนี้มานะครับ
ครับสวัสดี
วันนี้ไม่ขี่รถมาครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีตังค์เติมมันครับ
ตัวไม่จริงหรอกไม่มีใจไม่จริงหรอกแหม เมื่อวานก็แวะไปหามา บอกว่าปวดแขนนะ
เปิดแขนนี่เปิดแขนนี่
เสียดายแท้ <laughs> จริงๆเพิ่งรู้นะครับว่า Harley Davidson เนี่ยมีเกียร์ถอยทุกคันนะครับเป็นระบบเมียโน่นะฮะ สังเกตแล้วมีระบบการถอยช่วยถอยทุกคันนะฮะ คันเล็กคันใหญ่น่าจะมีหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่าคุณเอกนะครับ โอ้คันเริ่มเทิมเลย สวัสดีคุณเอกด้วยครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ ออกสื่อได้เนาะ มันไม่มีการแอบอะไรเมียอะไรนะ <laughs> ผมเองก็ยังไม่เคย ขี่กับกลุ่มเลย ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับวันนี้ จริงๆว่าคือทริปนี้คือไปปราณบุรีใช่ไหม
ใช่ครับครับไป
ผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่าไปไหนกันเนี่ยบอกให้มาผมก็ตามมาเรื่อยๆ
ต้องมาครับของงี้
<laughs> ใช่ใช่ลองดูเดี๋ยวลองดูนะครับ
ครับก็รอเพื่อนร้านแอร์ครับเมื่อไหร่จะมาครับ
ไอ้ดุยใช่ไหม
ใช่ครับครับเจ้าของร้านแอร์ครับ
เอ่ยเอ่ยชื่อได้เลยถ้าอย่างนั้นโอ้ยออน
สุด
โอ้ยคนออนคนออน อ่าเดี๋ยวจุดแรกเราจะไปแวะกันที่ร้านกาแฟใช่ไหมครับ
ๆครับครับจอดจอดก่อนหนึ่งขยางเลย
อันนี้เป็น
กาแฟดริปกาแฟดริป
ดริปเหรอเอ้ยเราทำโชว์เขาได้ไหมเราไม่ต้องไปซื้อเขาแต่เราโชว์ได้ใช่ไหม
ไปเลยเดี๋ยวไปดูนี่คือต้นตำรับนะอ่านี่คือต้นตำรับนะ
เหรอ อ๋อ
เป็นกาแฟโม่เองนะ
โม่เอง
ทำเองอันนี้
เขาใช้คำว่าคั่วเองไหม
คั่วเองเออคั่วเองเลย
<laughs> อันนี้เรียกเขาคือกลุ่มอะไรครับเนี่ยเป็นกลุ่มอะไร
อ่ะ Blue Rider ครับ
Blue Rider ของราชบุรี
ราชบุรีครับราชบุรี
อ๋อมีสมาชิกอยู่ประมาณกี่ท่านนะครับ
ประมาณยี่สิบกว่าท่านครับ
ยี่สิบกว่าท่านนะครับ ตรงนี้เราไปแวะกินกาแฟก่อนใช่ไหมพี่พี่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่นะครับ
ต้นตำรับกาแฟ
อร่อยมาก กาแฟอร่อยอย่างเดียวนะไม่เกี่ยวกับบาริสต้าคนชงสวยงามอะไรไม่เกี่ยวนะโอ้ถ้าเรื่องอย่างนั้นผม
มีเครื่องคั่วเองอะไรเอง
อ๋อถามเลิกแล้วเมื่อกี้บอกเขามีเครื่องโม่
ใช่เขาเขาเดิน เขาเดินทาง ต่างประเทศทุกปีนะเพื่อไปหาเอเวน เอทันกาแฟเนี่ย
ผมก็คอกาแฟอยู่ กลางวันนี่คอกาแฟเลยแต่กลางคืนกลางคืนคอเหล้า <laughs> นี่กลุ่ม Blue Rider นะครับราชบุรีนะครับ คือมีชอสออยู่สลักข้างหลังนี่คือเกี่ยวกับ
ก่อสร้าง
ก่อสร้างนะครับ
ใช่ก่อสร้างราชบุรีเทคนิคราชบุรี
อ๋อเป็นกลุ่มที่ส่วนใหญ่เรียน
อ่าเรียนก่อสร้าง
ที่เทคนิคราชบุรีนะครับอ๋อ
ราชบุรีราชบุรี พี่น้อง
อืมเจอกันบ่อยๆก็เลยมาจัดกิจกรรมขับขี่รถด้วยกันใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวก็ขี่ตามๆพวกพี่ๆเข้าไปนะครับ โอ้โห ไม่รู้แล้วน่าจะตามใครไม่ทันเลยเนี่ยวันนี้ <laughs> อันนี้ก็มาถึงจุดจอดจุดแรกนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ เออชื่อร้าน เอ่อ โคฟุกุนะครับ Coffee นะครับ อยู่ที่ท่ายางเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามพวกพี่ๆเขาดู เข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เคยมานั่งเหมือนกัน โอ้มีเมนูให้เลือกเยอะนะครับ มีเมล็ดกาแฟให้เลือกด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับ เยอะเลย เดี๋ยวต้องถาม อ๋อเป็นกาแฟดริปก็มีนะครับ ครับ ครับผม มือใหม่พี่ มือใหม่พี่
ครับผมยินดียินดีครับถามได้คุยได้
ครับ ครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเนี่ย
เป็นไนโตรค่ะ ไนโตรเป็นกาแฟสกัดเย็นแล้วก็เอาไปอัดแก๊สไนโตรเจน มันจะซ่าๆสด
ซาซาหน่อยสดชื่นเนาะ แต่เห็นกดอย่างนี้แล้วอดนึกถึงเบียร์ไม่ได้เลย
ตัวนี้ค่ะจะคล้ายจะคล้ายเหล้า Lamm
อ๋อ
แต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อ๋อครับ แต่แบบมีแค่กินกินมันเนาะ
ใช่ใช่แต่ใส่เพิ่มได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ของพี่เอก
ของพี่
เลยนะ
จริงอ่ะ
มีที่นี่ที่เดียวนะ
เนี่ยป้ายยาผมเลยผมก็ต้องแอบมาทีเนี้ย
จริงๆจริงๆมีที่นี่ที่เดียว
คือจริงๆผมจะกวนตีนใครไม่ค่อยได้เยอะนะครับเพราะไม่ค่อยรู้จักใครเลยเพิ่งมาใหม่อาจจะกวนตีนได้กับกับเลิกก็เลิกพวกกันเพื่อนกัน กวนตีนได้ไหม
ได้ได้นิ้วคนได้นี่ย้อนย้อนย้อน
กวนตีนได้กวนตีนได้ใช่ไหมครับ
สบายสบาย ได้ครับผม
อ่าพูดพี่พูดเองนะ
สบายสบาย
หยอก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 ใครจะไปกวนตีนอะไรขนาดนั้น
เน้นมัน
นั่นมาแล้วเนี่ย
เอานะเอาก่อนเลยเอา
นี่เอาแล้วเอาแล้ว
เอาลองก่อนเลยเอา
ไม่มันอยู่ในสายเลือดจริงๆให้ผมลองก่อนเลยเหรอ
เอาเลยก็เลยผมสั่งมาห้าแก้ว
อันนี้สั่งมาห้าใช่ไหม
สั่งมาห้าแก้ว
อ่ะผมเปิดก่อนเลยนะ
อะไร กระท่อม
เอาแล้ววะ อันนี้คือกาแฟจริงๆนะไม่ได้ เป็นเบียร์หรือเป็นอะไรนะครับกลางวันคงซัดเบียร์ไม่ไหวเดี๋ยวลองดู อืม
สนุกกว่าเพื่อน
ผมไม่ขับ
เอาความจริงจะกัดฟันเลย
แจ๋วว่ะ
ผมก็ขับคนเดียวอยู่
เลิกมาบ่อยไหมเนี่ย
มาก็เอกนานๆมาที
อร่อยไหม
เหรอเออแจ๋วว่ะ
เอกมาบ่อย
ยังไงพี่
แจ๋วแจ๋ว
ร้านลีร้านลีไม่มีนะพี่
ร้านนี้ไม่มีจริง
ร้านลีไม่มีพี่
กาแฟ
ผมมาผมกินยิ่งเดียว
คืออะไร
กาแฟเหมือนรู้เหมือนรู้กาแฟ
รูทกาแฟ
รู้กาแฟรู้กาแฟ
ติดหนวดปะวะ
ตั้งอะไรอ่ะ
เขาเรียกโตเลยมั้งว่าเอาพี่เอกเอาพี่เอกเลยคนนี้เอาป่ะ
สร้างไว้แล้ว
อร่อยดีพี่
อร่อยดีพี่มันเบียร์
ลองครับ กินมัน นะเปรี้ยวไหม
มันเบียร์
นะรสชาติใช้ได้อยู่นะ
อร่อย
แล้วพอเหมือนเบียร์แล้วพูดให้อยากเบียร์
เดี๋ยวไปถึงนู้นก่อนเดี๋ยวไปถึงนู้นก่อน
โอ้โห
ของเล่นมาอีกแล้ว
เออทันสมัย
อันนี้อันนี้ขายไหมพี่ยอดขายไหม
อย่าไปทำอย่าไปอย่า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 ก็เดี๋ยวเขาขายขึ้นมา ยอดอร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงนะ
ดูเล่นกระท้อมมาพี่
มันได้มันได้ feel นะ
แข่งนี้เล่นกระท้อม
มันมันได้ feel นะมันกินอย่างนี้มันได้ feel นะ
ใช่ไหม
ครับผม
มันจะไม่ใช่ปลาเนี่ยจะเลย
ไปไปชุมพรชุมพรที่ชุมพรที่จะ
อ่ากับฝนตกเรียบร้อย
สี่ห้าสุราษฎร์
ฮะ
สุราษฎร์
คืออะไรไปไปไปสุราษฎร์
สุราษฎร์ นครถนอม
ทริปหน้า
ไอ้ถนนไปหน้าละ
ไปพี่ไปเที่ยวว่าสี่ห้า สี่ห้าหกน้องบอกสี่ห้าหก
เดือนหน้าเหรอ
เดือนหน้านะพี่
อีกไม่กี่วันเนี่ย
แล้วก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าโคราชพี่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
พวกพี่ทำงานอะไรกัน พวกพี่ทำงานอะไรกัน
ไปไปทุกอาทิตย์แล้ว ไม่มีตังค์ครับดันทุลังดันทุลังกันไป ดันทุลัง
ครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์เลิกหน่อยนะครับ นั่งคู่กันนะ กูปากเป็นไหมเดี๋ยวกู test ก่อน เฮ้ยก็ก็กึมๆแหละแต่พอได้ธรรมดาขี่อะไรนะเอนดูโรอยู่
เอนดูโรครับเอนดูโร
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นขี่ฮาร์เลย์ครับ
เปลี่ยนรสชาติมันครับแต่เอนเอนดูโรยังขี่อยู่ครับ
เหรอ มันมีอะไรมันมีใครป้ายยาไหมหรือว่าอะไรหรือเราใจรักเอง
ไม่มีครับไม่มีครับมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเลยครับ
แต่เมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนกูถามว่าทำไมมึงไม่ขี่ฮาร์เลย์เอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดกูไม่ได้มันไม่เพราะ
เซนเซอร์เซนเซอร์
เมื่อก่อนเมื่อกี้ไม่เอานะเมื่อกี้เมื่อก่อนผมถามว่าทำไมไม่ขี่ฮาร์เลย์คุณบอกว่าคุณไม่ชอบ
อันนั้นมันคืออันนี้คือเหมือน
คือตอนที่ยังไม่โดนป้ายยาไง
มันเหมือนอ่ะมันเหมือนอ่ะ
คือตอนนี้มึงโดนแล้วไงเอ้ยไม่ใช่คือตอนนี้คุณโดนแล้วไง
อ่ะเหรอ
ใช่ไหม ดีแล้วครับมาขี่ด้วยกันเถอะแต่ผมไม่เข้าป่านะ
ครับ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็รอเพื่อนผมอีกครับสุพนัทแอร์ครับเพื่อนผมอะครับ
เนี่ยถ้า เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะตัดคลิปเนี้ยไปให้มันดูต่างหากเลยว่ามันไม่มามันกาก
เออ
อ่าอ่าฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
อ่อน อ่อน อ่อนเหมยมอน
ทำไมเอ้าแล้วคนนู้นเป็นไงครับ
อ๋อพอดีผมโดนขายไทอัมไปครับผมเลยต้องมาขี่ฮาร์เลย์ครับผมเพราะว่าอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อ ก็ไม่ได้แซวตรงนั้นก็แซวว่าทำไมวันนี้ไม่เอามา
อ๋อวันนี้วันนี้วันนี้ปวดแขนครับก็เลย
โอ้โดน
ออนออนบอกมาดิออน
เอ้ย
ไปลบตอนนี้เอาเลยครับผม
ขอชัดๆเลยพี่อะไรนะพี่
ออน
ปวดใจปวดใจ
อันนี้ผมมาครั้งแรกนะครับกับกลุ่มเอ่อ Blue Rider นะครับสนุกสนานกันมากนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นสมาชิก Blue Rider นะครับ ลง
เป็นก็ได้ครับ
ลงทะเบียนเลยครับ
แต่ใหญ่แต่พี่เขาบอกว่าเขามีทริปอีกทีแล้ว สองแสนแล้ว เอางี้ไม่มีผ่อนจ่ายไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็มีทริปกันอีกแล้วนะครับต้นเดือนหน้าใช่ไหม ก็ต้นเดือนหน้าเนาะ
ต้นได้ ขนอมขนอมขนอม
ต้นเดือนหน้าพี่ก็จะไปขนอมมันอีกแล้ว
ถนอม
ผมสงสัยอย่างเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาทำงานอะไรกันก็เที่ยวกันตลอด
อาทิตย์อาทิตย์หน้าปากช่องครับก็ขนอมมีปากช่องก่อน
เอ้า
ไปปากช่องก่อนครับผม
ต่อไปน่าจะเข้า เข้าปราณบุรีเลย
เดี๋ยวเรากินข้าวกินอะไรเสร็จออกมาค่อยเติม
เดี๋ยวไปไหนกันต่อครับ
กินข้าวครับร้านโชคอารีครับ
เข้าปานเลยป่ะหรือว่าเข้าปานเลยนะ
ข้าวปานเลยครับข้าวปานไม่ข้าวป่านะ
เข้าป่าก็ได้นะ สดสดชื่นกันยังครับกลุ่มนี้
สดชื่นนะ
พร้อมพร้อมจะไปกันยัง
เอาครับเอาแว่นเอาแว่นมาด้วยมาเตรียมรู้เลย
แต่ผม แต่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 ผมยังไม่พร้อม <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น
ตีสามยังไหว
ไหว พร้อมเสมอมอไซค์ก็ไม่ขี่มาเนี่ยก็โดนแซวก็บอกว่าต้องโดนแซวแน่ๆ
นี่ต้องนั่งไปพี่เนี่ย โดนรับน้องนั่งออกไปเลยพี่
มอนพร้อมเพย์ป่ะ
เดี๋ยว เอ่อไปทานข้าวกันนะที่ปราณบุรีกันต่อนะครับ
แว่นมาแล้วเตรียมเราพร้อม
ฝนลงพอดี นู่นตกอยู่บนนู่นเยอะมาก ไปดีกว่า โอ้ยฝนลงพอดีเลยครับ โอ้ตาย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 แต่ฝนทะเลมัน สอง อู้ฝนลงแล้ว ผมบอกเลยว่าทริปนี้นะครับชุ่มฉ่ำแน่นอนนะครับไม่ไม่น่าจะรอด ตรงไหนเอ่ยต้นโพสามต้นอ๋ออันนี้น่าจะมาแวะไหว้กรมหลวงชุมพรก่อนนะครับ แวะก่อนนะครับจุดใกล้ๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าไปหลบฝนก่อน มาแล้วลงมาแล้ว ระหว่างรอพี่ๆเขาสักการะกรมหลวงชุมพรนะฮะผมถือโอกาสช่วงนี้ผมเข้าไปหลบฝนในศาลาก่อนดีกว่า ปกตินี่ขับรถลุยฝนกันไหมครับเนี่ย
ลุยครับ
ลุยเหรอ อ๋อนี่ผมตื่นเต้นครั้งแรก
อยู่ใต้ฟ้ากลัวอะไรครับฝน
ผมไม่กลัวฝนกลัวเปียกอะ เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเดินทางไปอีกที่นึงนะน่าจะเป็นจุดเช็คอินของอ่าที่มันยอดฮิตเลยนะของปราณบุรีนะฮะ เขาเรียกว่าไมอามี่เมืองไทยนะครับ อากาศตอนนี้บอกได้เลยนะครับว่าอากาศชุ่มฉ่ำมาก ฝนตกนะฮะ ขับลุยฝนกันเลย พวกพี่ๆนี่เขาแน่นอนกันจริงๆนะไม่กลัวฝนกันเลยนะ โอ้โห ถ้าไม่มีฝนน่าจะดีกว่านี้ไม่น้อยนะครับ วิวสวยเชียว นี่ก็เป็นทริปแรกของผมนะครับที่ ขี่เป็นกลุ่มนะครับกับ Harley Davidson นะครับ ก็ยังแบบงงๆเขินๆหน่อย แต่ก็ไปได้ครับไม่ยากครับแค่ขี่ตามๆเข้าไปครับทำได้อยู่ เหมือนผมจะเห็นแล้วนะครับอ่า จุดเช็คอินต้นตาลสามต้นนะครับหรือว่าไมอามี่เมืองไทยนะครับ ใช่ขี่รถมาตากฝนมานี่ไม่คุ้มนะจริงๆพี่มันคุ้มมันมีความสุขบรรยากาศมันดี
ต้องแบบรถ
เออ อ่าพวกพี่ๆยืนกันทำไมครับเนี่ย เราเราไม่ไม่ได้แล้ว
บรรยากาศ
อ๋อคุณเอกมาที่นี่เพื่อมาดื่มกาแฟ
ครับผม
แล้วมาชมต้นตาลสามต้นสามต้น
แล้วกาแฟมันจะหวาน
จริงหรือเปล่า ลองดูแม่มันต้องลองซะหน่อย ดีไหมจ๊ะ โอ้หยอกหยอกหยอกเอาแก้วหนึ่งครับร้อนๆ
อะไร อันนี้ของพี่เขา
โอ้ไม่เป็นไรพี่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ แล้วเขาจะไปไหนกันต่อพี่
เดี๋ยว
ครับ
แผนเปลี่ยนได้เสมอ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อ๋อคือคือจริงๆพี่พูดว่ายังไม่รู้
มีแผนกันไว้แต่ว่า
อ๋อ
สภาพอากาศเนี่ย
มันเปียกกันไปแล้วผมว่าไม่ไม่น่าจะเท่าไหร่แล้ว อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมมาไอ้ตรงเนี้ยต้นตาลสามต้นเนี่ย ก็ได้รูปไปแล้วหนึ่งรูป ช่วงนี้จะอัพ เฟซบุ๊ก เยอะหน่อยครับไม่ค่อยได้มาเที่ยวทำแต่งาน เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิป ตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาส จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันใหม่นะครับว่าทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ